Hi. Hi. Noah. Good morning. Hi. ฮะ <laughs> แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝน ไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเปลี่ยนไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝน ไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเปลี่ยนไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว